สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้พามาหาปลาในวันว่างๆกับครอบครัวนะครับ หากับข้าวนะครับผม
ร่วงจับตัวเย่รอดตัวแล้วไปย้อยใต้ไปเดียวนี่ นั่นน่ะเลย
แต่เดี๋ยวลูกตู้ต้องหาตัวไม่
ไม่ใจว่าบ้าโยมันโยจับ
ทำไมไม่เห็นถุงมันนั่น
โอ้
ไปทาง
พ่อก็ใจได้
ได้สองตัวดิ
ดูต้องร่างตัว
นั่น เดี๋ยวเอาวะ
ไม่มีปลาอ่างแดงกันเลยนะ
มันก็บุก
เอ็มบอกแม่ว่า
เละคือเยอะ เละข้างเลยแต่ข้าลืมยง เอา
น้อยเละกระชายมันนั่นนะ
ตายคาดมา
จับไม่แต่ว่า น้อยน้อยเละกระชายนะ
นี่เหรอจ๊ะ
ของตัวเลย
จับแต่ว่า
ใส่ให้
เอาไว้ในนั้นแหละ แล้วไว้เตอร์นะ
ส่งตัวเองไม่ได้เลยด้วย ไอ้ที่การลงเลยเว้ยมันก็ต้องโอ้ตัวตัว
ถูกไหมเออ ปลานู่ ไม่รู้ปลาดุกมา โอ้ยเยี่ยมตั้งขึ้นมาเลย
โต้วางกัน
อยู่ว่าจ้ะ ดันหุย
เออถูกปลาตัว
รักไว้นะ ดันโอ้ก็ตรงนี้ยัง ไม่ว่าก็ตรงนู้นเองเนี่ย
ดินแห้งก็ไม่ได้ลงอยู่
ไม่ขึ้นมานี่มันจะ
ใช่อยู่
โอ้ย
อืม
เอาเลยเดี๋ยวไหน
ถูกแล้ว
ไม่ปลาเนาะ
ปลาโยเป็นเพราะ
ส่งตัวไม่ค่อยได้แกล้งอยู่
แม่
โยเป็นเพราะ
แม่ปลามาอัดเป็นโลเลยจริง
โอ้ข้ามเฟ่
บอกว่าดิโอ้นั่นแหละ
เอาเร็ว
เอาเลย
เอาเลยเอาเร็วเดี๋ยวก็มาตัวก็ เดี๋ยวจับตัวนี้ก่อน
ส่งไปเยอะว่าเอาตัวนั้นว่า เอ้ย
อย่าเข้าอย่าเข้า
เอ้ย
จับติดไปรอบตัวลุด
ไอ้เลยห้างบ่
เลยห้าง
ได้แล้ว
แล้วจับติดไปรอบตัว
เด้เด้เด้มือเดียวน้องตัว
ได้
ปลาน้อยปลาก็
ได้
ดีกว่านี้แค่นี้
อันนี้เอาขึ้นก่อน
จับแค่นี้เลย
เอ๊ะ
จับแค่นี้ไว้ลุง
เดี๋ยวจะไปก่อน
โอ้ปลาดุก
น้องปลายิบตรงว่าแม่ตีนุ
นั่นแหละ
เดี๋ยวหน่อยขึ้นไม่
อย่าละอย่าละ
เรายกไอ้ตรงดิน
รอด
เอากด
นี่โปรดเดี๋ยวลงมาจับบนนู่น
ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าจ้าผีไว้ขึ้นไม่รอด
ตั้งไอ้ตรงดินนะ
เป็นเรื่องเอาครีมมา
เอามา
เออ
ได้เอาคีไปที่นั่นเดี๋ยวเท
น้องปลาไว้ดีกิน
ต้นไม้นั่น นี่น้องก้า
ว่าก็เคยเย่ว่าเป็นโลกว่าเย่ว่าเลี้ยวทุกคนก็มาช่วยดิ
เอ๊ะมาจากตัวผม
ไอ้
นี่เราจับที่ต่างโห
แม่เลย แล้วก็
มาช่วยพี่อ้อยนะพี่อ้อย
ใส่หัวนะ
ได้ตัวนะ
ตกตัวนี่ไง
ที่จะพอปลาดุก
ไอ้
หัวเบน
เอออย่าเพิ่งเข้ามา
หัวแบนก็
อยู่นั่นนะเดี๋ยวนี้ เอออย่าเพิ่งทำตรงนั้น
ผมก็ดับหน่อยผมถึงผมนะก็
โอ้โห เก้กบเลยตัวนี้
กินจ้อป้าเลินอย่าโทษนะ
ไป
ตายเยอะ
นี่แต่ว่าไม่เอามาสูงตอนเรือมาพานเม็ด ไม่รู้ไปไหนเรือพอได้
น่าจะไปยกข้างบน นี่เห็นที่เยอะ มันไม่ปลาตัวกันจ้ะ
นี่
เป็นว่าเจ้าเป็นโป้พอจับติดแล้วก็พอเราก็เปลี่ยนเรื่อยๆตัว
เหมือน บนด้านหัวแห่วูดวูดวูด
จับมันไม่ติดเลย พอเลยปลาดุก
เอาเลย
ลูกเนื้ออ่อนมั้ง
ไม่ลุกได้
นั่นขึ้นเลย พอท่านเน่วะ
เย็นเย็นเย็น
เอาไปบอกว่า ใช่
โอ้
โอ้น้องเขา
เย็น
ตัว
โบเนี่ย
โอ้นี่เรื่อยกัน
ก็จะมีเรื่อยพวก
เนี่ยโอ้โหกันเลย
ได้แรงนะ
ใส่ตรงนั้นน่ะ
ใส่ดีเอาดูเอาวิ่ง
เอาใส่แต่ได้
เฮ้ยแต่เฮ้ย ไม่ต้องวิ่งหุบป่า หยุดก็ได้
พักเลยมา
ตกลงกันยังว่า
กันนี่กำร่องมือกันเป็นโลกแย่ว่ากัน5 โล
เคยมาน่ะ
เห็นได้เว้ยสองตัว
แต่ว่าของเดียว ไม่จะทาน
เอาวันไหม
โอ้ย
เอา
ละไปเมนะ
ไม่อย่าละ เอาเต้ ปุ้ม
ยากแต่มันได้ นี่มันปัดตัว
ไม่ดูตัวนั้น
ไปได้ไง
ไม่ใช่ป่ะจอนไม่เปล่าตัวใหญ่
เอานี่
โอ้ยหลังวูด นึกว่าป่าโจ้เป็นตัวเลื่อน
อืม
โอ้จักตัวออกมา
ก็บอกเหาะแล้ว
ผมจะวางเอาหน่อย
ละเอียด นี่
เย็นนะเย็นนะ
ตอนนี้ใช้ได้ว่า
เรียบร้อยนะ
ต้นนี่ดุ
ได้เลยมั้ย
เดี๋ยวป่าช้อน
เอาได้เลย
ได้เลยแต่พอกันยังไม่ต้น
ก็น่าจะปากก็นั่นแหละจะลุ่งปล่อย
เออมันเหมือนกับโถมันลุก
เนี่ยก็ถ้าเป็นโลกเย่ว่าเหล่าตรงโล ปกติกำไม่เม็ดสองตัว
มีลงโทษแต่ตัวนั่งไม่รู้นั่นไหนเดี๋ยวตัวนี้ก็มันใหญ่เลยมันเต็มกำเลยมัน
จบครบแล้วมั้ย
บอกว่าเต็มกำมีเรื่องว่าตัวนี้ว่า ปลานุ่มหมาป้าถึงเอาไม่ทัน
ไม่โตเลยวะ
ผมป้องน้ำเนี่ยปลา
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
เล็กก็ได้
ปลามันยกอยู่ที่ดื่มแล้ว
เรื่องมันไม่มาเลย
โอ้คน กิน ไม่ได้มาตั้งนะเดี๋ยวนะ
ติวติวติว เออ แล้วคนนั่งอยู่นะป้า ยกกันเพิ่มนะป้าเอาไว้
นะ เอามายกได้แบบมานี่แล้ว
ติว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  เสือตัว
เอาดิ จับดิ จับดิ
ปลา
ไม่วะ
มันควัน มันแตก
เลือดไม่ครบ โอ้ย ปลายเยี่ยงที่ อย่ามาฮักที่ เลยปลายเยี่ยงที่ฮักมา ปลายเยี่ยงฮักกินไง เออ ปลากระตรงนั้นน่ะ ไม่ ปลายเยี่ยงฮักอยู่เนอะอีกนี่ นี่ออกแล้ว
แค่
ดูไม่ถึง
แค่มือเลย เดินมา ไม่ออก ไม่ออก เดี๋ยวจะเอา
บีบที่เตะ
โอ้ บีบได้เลย
เอา เอา
บีบได้เลย ปลาตัวนึง แล้วอยู่ไหน นี่
ฮักเอียงมันจะจับ ยังไม่ออก
บีบขี้โอ้หมดเลย บีบใส่เตะ
ไม่มีแรงก็จะบีบปลาขี้เตะ
อย่างนี้เลยปลากดเลย ยกมายกทีเดิม
โยนมา
ไม่หันเอ้ย บนตรงนั้น
ล้านตัว
โยกไม่เลยไม่
เอาไว้ได้ เดี๋ยวเจ๊ตายนี่
จัดการวะ
มา มา ปลิด
เออ ได้
เลย
ช่วย ช่วย
พอมาถึงจับ ลุก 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 ลุก
เจ๊ตาย ว่ากำปุ๊บ โตลาว
มันพัน
บีบหัวให้ตายเลย ไม่คีมอะ
ไอ้คีมมันเยอะเลยอะ คีมอยู่ไหน
เวลามันม้วนลงวาง
แม่น้องไม่ก็คีม
คีมมาดิดิ เดี๋ยวรถมันม้วน เดี๋ยวมันม้วนนั้นก่อน
ม้วนนี่มันต้องวาง ได้ด้วย
ว่า แต่รู้ อ๋อ รู้ รู้
ตายเลย โยนตุนเนี่ย